ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันเห็นรองเท้า ผู้ที่ฝันเห็นรองเท้า หรือได้สวมรองเท้า หรือได้จับรองเท้าของเพศตรงข้าม ให้ทำนายฝันได้ว่า คนผู้นั้นถ้าเป็นคนโสด จะได้พบเนื้อคู่ที่สูงอายุกว่า ถ้ามีครอบครัวแล้วอาจจะได้บุตร หญิงจะได้รับโชคจากเพศตรงข้าม สำหรับเลขนำโชคของผู้ที่ฝันเห็นรองเท้านั้น ได้แก่ สองห้า ห้าห้า ห้าหก สองห้าหก และ ห้าห้าหก การทำนายฝันนั้นเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับวันนี้ทำนายฝันเลขเด็ดของเรานั้นต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ